บทที่สาม การวิเคราะห์ต้นทุน ปริมาณ และกำไร แนวคิดของต้นทุนตามลักษณะพฤติกรรม ทำให้ทราบว่า ต้นทุนจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ถ้ากิจกรรมการดำเนินงานของธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไป แนวคิดของต้นทุนตามพฤติกรรม จะทำให้เราสามารถทราบข้อมูลของกำไรส่วนเกิน ซึ่งข้อมูลของกำไรส่วนเกินนี้จะถูกนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการวิเคราะห์หาจุดคุ้มทุน หรือการวางแผนกำไรให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการต่อไปได้ ในเบื้องต้น เมื่อกิจการมีข้อมูลของต้นทุนรวมหรือต้นทุนผสม และต้องนำต้องการนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการวิเคราะห์หาจุดคุ้มทุน หรือการวางแผนกำไร จำเป็นจะต้องแยกต้นทุนรวมหรือต้นทุนผสมนั้นออกเป็นต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่ วิธีการที่จะกล่าวถึง ต่อไปนี้ได้แก่วิธีการสูงต่ำและวิธีกำลังสองน้อยที่สุด วิธีสูงต่ำ วิธีนี้ จะทำการคัดเลือกข้อมูลเพียงสองชุด จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาในอดีตทั้งหมด ไม่ว่าจะมีกี่ชุดก็ตาม ข้อมูลที่ดึงมาจะเป็นข้อมูลที่ระดับกิจกรรมสูงสุดและระดับกิจกรรมต่ำสุด เพื่อนำมาจำแนกหาส่วนที่เป็นต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่ หลังจากนั้นจึงจะนำมาแทนค่าในสมการต้นทุนรวม เพื่อใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อระดับกิจกรรมหรือค่าตัว x ในสมการต้นทุนรวม หรือต้นทุนผสมมีการเปลี่ยนแปลงไป หลักการของวิธีสูงต่ำนั้นในเบื้องต้นจะคำนวณหาต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นค่าความชัน ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย สามารถหาได้โดยการนำผลต่างของต้นทุนที่สองระดับกิจกรรม คือระดับกิจกรรมสูงสุดและระดับกิจกรรมต่ำสุด ผลต่างที่ได้หารด้วยผลต่างของระดับกิจกรรมสูงสุด และระดับกิจกรรมต่ำสุด เมื่อได้ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยแล้ว จึงนำข้อมูลต้นทุนผันแปรต่อหน่วย มาแทนค่าในสมการต้นทุนรวม เพื่อที่จะคำนวณหาส่วนที่เป็นต้นทุนคงที่ จากสมการของต้นทุนรวมเมื่อย้ายข้างหาต้นทุนคงที่ จะได้สมการต้นทุนคงที่ใหม่ว่า ต้นทุนคงที่เท่ากับต้นทุนรวมลบด้วยต้นทุนผันแปรรวม ค่าต้นทุนผันแปรต่อหน่วยที่ได้ข้างต้นก็คือค่าตัว B boy ดังนั้นเมื่อนำมาแทนในสมการนี้ก็จะทำให้ทราบว่าที่ระดับกิจกรรมสูงสุดหรือที่ระดับกิจกรรมต่ำสุดนั้นมีต้นทุนคงที่หรือค่าแปรของตัว A เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อได้ค่าทั้งสองรายการแล้วจึงนำไปแทนค่าในสมการต้นทุนรวมต่อไป ส่วนวิธีที่สองก็คือวิธีกำลังสองน้อยที่สุด วิธีนี้จะมีสูตรเฉพาะ ค่า B boy คือค่าของต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ส่วนค่า A ก็คือค่าของต้นทุนคงที่ วิธีนี้จำเป็นจะต้องทราบค่า x และค่า y ค่า x ก็คือค่าของระดับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนซึ่งต้องการวิเคราะห์ ส่วนค่า y ก็คือค่าของต้นทุนณระดับกิจกรรมที่ต้องการวิเคราะห์ ถ้าพิจารณาในตัวอย่างที่หนึ่งหน้าสี่สิบเก้า ค่า x ก็คือช่องตัวเลขต่างๆที่อยู่ในเรื่องของปริมาณการขาย ส่วนค่า y ก็คือต้นทุนรวม การวิเคราะห์หาจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนก็คือระดับกิจกรรมของการขายใดๆที่ทำให้กิจการนั้นมีรายได้เท่ากับค่าใช้จ่ายพอดี ซึ่งหมายถึงว่าจะไม่เกิดผลกำไรหรือผลขาดทุน เนื่องจากรายได้กับค่าใช้จ่ายเท่ากันนั่นเอง การคำนวณหาจุดคุ้มทุนนั้นสามารถที่จะคำนวณในลักษณะที่เป็นปริมาณก็คือหน่วยณจุดคุ้มทุน หรือถ้าต้องการทราบเป็นจำนวนเงิน ก็จะเรียกว่ายอดขายณจุดคุ้มทุน งบกำไรขาดทุนแสดงกำไรส่วนเกิน งบการเงินในลักษณะนี้จะแตกต่างไปจากงบกำไรขาดทุนที่ใช้ในทางบัญชีการเงิน เนื่องจากงบกำไรขาดทุนแสดงกำไรส่วนเกินจะรายงานต้นทุนแยกเป็นสองส่วนก็คือต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่ ซึ่งการรายงานต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่นั้นจึงทำให้สามารถทราบข้อมูลของกำไรส่วนเกินได้ กำไรส่วนเกินสามารถหาได้จากการนำยอดขายหรือรายได้จากการขายหักด้วยต้นทุนผันแปรนั่นเอง กำไรส่วนเกินนอกจากจะหาในลักษณะที่เป็นกำไรส่วนเกินในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนดังกล่าวข้างต้นแล้ว กำไรส่วนเกินสามารถหาในลักษณะที่เป็นกำไรส่วนเกินต่อหน่วยก็ได้เช่นกัน กำไรส่วนเกินต่อหน่วยหาได้จากราคาขายต่อหน่วยลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย กำไรส่วนเกินต่อหน่วยเป็นการบอกให้ทราบว่า ทุกหนึ่งหน่วยสินค้าที่ขายได้กิจการจะมีกำไรส่วนเกินหน่วยละเท่าไหร่ ข้อมูลของกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนั้น ถ้านำมาหารต้นทุนคงที่ก็จะทำให้ทราบว่ากิจการต้องขายสินค้าปริมาณกี่หน่วยจึงจะคุ้มทุนในการดำเนินงาน กำไรส่วนเกินอีกรูปแบบหนึ่งคืออัตรากำไรส่วนเกิน อัตรากำไรส่วนเกินนั้นเป็นการเทียบกำไรส่วนเกินที่จะเกิดขึ้นกับราคาขายหรือกำไรส่วนเกินที่จะเกิดขึ้นกับยอดขาย ถ้านำข้อมูลราคาขายต่อหน่วยมาเปรียบเทียบกำไรส่วนเกินที่จะนำมาใช้จะต้องเป็นกำไรส่วนเกินต่อหน่วย แต่ถ้านำข้อมูลยอดขายมาเปรียบเทียบข้อมูลของกำไรส่วนเกินที่นำมาใช้คือกำไรส่วนเกินรวม ไม่ว่าจะใช้ข้อมูลกำไรส่วนเกินต่อหน่วยหรือกำไรส่วนเกินรวมค่าอัตรากำไรส่วนเกินจะเท่ากัน ค่าอัตรากำไรส่วนเกินเป็นการบอกให้ทราบว่า ทุกการขายหนึ่งร้อยบาทกิจการจะมีกำไรส่วนเกินอยู่กี่บาท เช่นถ้าหาอัตรากำไรส่วนเกินได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายสินค้าในราคาหนึ่งร้อยบาทก็จะบอกว่า ทุกราคาขายหนึ่งร้อยบาทจะมีอัตรากำไรส่วนเกินเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อัตรากำไรส่วนเกินมีประโยชน์ที่จะนำมาหาจุดคุ้มทุนได้เช่นกัน ก่อนหน้านี้การหาจุดคุ้มทุนหาเป็นปริมาณ ต้องขายสินค้าปริมาณมากน้อยเท่าไหร่จึงจะคุ้มทุน แต่ถ้าต้องการทราบยอดขายหรือจำนวนเงินณจุดคุ้มทุน เราสามารถนำอัตรากำไรส่วนเกินไปหารภาระประจำหรือต้นทุนคงที่ ก็จะได้คำตอบว่ากิจการจะต้องขายสินค้าเป็นเงินกี่บาทจึงจะคุ้มทุนในการดำเนินงาน มีรายได้เท่ากับค่าใช้จ่ายพอดี อย่างไรก็ตามจุดคุ้มทุนของกิจการหนึ่งๆนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ จุดคุ้มทุนมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนคงที่ ถ้ากิจการมีภาระประจำหรือมีต้นทุนคงที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่กำไรส่วนเกินต่อหน่วยที่ได้จากการขายสินค้ายังคงมีค่าเท่าเดิม กิจการจะต้องขายสินค้ามากขึ้นจึงจะคุ้มทุนในการดำเนินงาน ในทางตรงกันข้าม ถ้ากิจการสามารถบริหารหรือควบคุมต้นทุนคงที่ให้ลดลงได้ กิจการขายสินค้าโดยที่มีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเท่าเดิม จุดคุ้มทุนในการดำเนินงานจะลดลง หมายถึงว่ากิจการขายสินค้าน้อยลงกว่าเดิม ก็สามารถคุ้มทุนในการดำเนินงานได้ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในต้นทุนผันแปรต่อหน่วยที่มีต่อจุดคุ้มทุน ในกรณีที่ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น และราคาขายต่อหน่วยของสินค้ายังคงเท่าเดิม ราคาขายเท่าเดิม แต่ต้นทุนเพิ่มขึ้น ย่อมทำให้กำไรส่วนเกินต่อหน่วยลดลง เมื่อกิจการมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยลดลง ภาระคงที่ยังคงเท่าเดิม กิจการจะต้องขายสินค้ามากขึ้น จึงจะคุ้มทุนในการดำเนินงาน ในทางตรงกันข้าม ถ้ากิจการสามารถควบคุมต้นทุนผันแปรต่อหน่วยให้ลดลงได้ และมีปัจจัยของราคาขายต่อหน่วยเท่าเดิม กิจการก็จะมีโอกาสในการทำกำไรส่วนเกินต่อหน่วยที่เพิ่มขึ้น ขายสินค้าหนึ่งหน่วยมีกำไรเพิ่มขึ้น เมื่อนำไปหารภาระประจำต้นทุนคงที่ กิจการขายสินค้าลดลงก็จะคุ้มทุนในการดำเนินงานได้เช่นกัน ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในราคาขายต่อหน่วย ในกรณีที่กิจการมีการปรับราคาขายต่อหน่วยเพิ่มขึ้น ต้นทุนผันแปรเท่าเดิม นั่นหมายความว่าขายสินค้าหนึ่งหน่วย กิจการจะมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเพิ่มขึ้น เมื่อนำกำไรส่วนเกินต่อหน่วยไปหารต้นทุนคงที่ กิจการ จะมีจุดคุ้มทุนในการดำเนินงานลดลง แต่ในสถานการณ์ที่กิจการต้องลดราคาขายลง ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยยังเท่าเดิม ขายสินค้าไปแต่ละหน่วย กิจการจะมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยลดลงไปด้วย เมื่อกิจการมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยลดลง นำไปหารภาระประจำที่มีจำนวนเท่าเดิม กิจการจะต้องขายสินค้ามากขึ้น จึงจะคุ้มทุนในการดำเนินงาน จะสังเกตได้ว่า ถ้าต้นทุนมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น จุดคุ้มทุนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าต้นทุนมีการเปลี่ยนแปลงลดลง จุดคุ้มทุนก็จะลดลงด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคาขายเพิ่มขึ้น กิจการจะมีจุดคุ้มทุนในการดำเนินงานลดลง และถ้าราคาขายลดลง จุดคุ้มทุนในการดำเนินงานจะเพิ่มขึ้น การประยุกต์ใช้แนวคิดต้นทุนปริมาณกำไร การดำเนินกิจการนั้นเป้าหมายกิจการคงไม่เพียงแต่ต้องการจุดคุ้มทุนในการดำเนินงานเท่านั้น กำไรเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่กิจการต้องการเช่นเดียวกัน กำไรก่อนภาษี หาได้จากยอดขายลบต้นทุนผันแปร ลบด้วยต้นทุนคงที่ เมื่อกิจการมีเป้าหมายที่จะต้องการกำไร ดังนั้นภาระประจำ ซึ่งมีแต่เดิมคือต้นทุนคงที่เพียงตัวเดียว ก็จะบวกกระทบด้วยกำไรก่อนภาษีที่ต้องการ ดังนั้นเมื่อต้องการทราบหน่วยขายที่จะทำให้กิจการมีกำไรก่อนภาษีตามที่ต้องการ จึงนำต้นทุนคงที่บวกด้วยกำไรที่ต้องการ แล้วหารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วย ในการทำธุรกิจนั้น กิจการมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้ด้วย ดังนั้นถ้ากิจการตั้งเป้าหมายกำไรหลังภาษี ภาระของกิจการนอกจากจะมีต้นทุนคงที่แล้ว มีกำไรที่ต้องการแล้ว ยังมีภาระภาษีที่ต้องจ่ายด้วย เมื่อต้องการคำนวณหาหน่วยขาย ที่ทำให้กิจการมีกำไรหลังภาษีตามที่ต้องการ จึงต้องนำต้นทุนคงที่บวกกำไรหลังภาษี บวกภาษีที่ต้องจ่าย หารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วย ก็จะทำให้ทราบว่ากิจการต้องขายสินค้ากี่หน่วย จึงจะมีกำไรหลังภาษีตามที่ต้องการ
อืม
ก่อนหน้านี้เราได้ทำการคำนวณหาหน่วยขายที่ทำให้มีกำไรตามเป้าหมาย แต่ถ้าต้องการคำนวณหายอดขายหรือขายสินค้าเป็นเงินกี่บาทจึงจะมีกำไรตามเป้าหมายที่ต้องการ จากสูตรจะเห็นได้ว่า ตัวตั้งยังคงมีภาระประจำที่เป็นต้นทุนคงที่และกำไรก่อนภาษี แต่จะปรับตัวหารจากกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเป็นอัตรากำไรส่วนเกิน และในกรณีที่ต้องการให้มีกำไรหลังภาษีตามต้องการ ตัวตั้งก็ยังคงมีภาระประจำคือต้นทุนคงที่ มีกำไรหลังภาษีที่ต้องการ และจะต้องบวกภาษีเงินได้ที่จะต้องเตรียมจ่ายด้วย แต่ตัวหารในกรณีที่ต้องการทราบเป็นจำนวนเงินก็จะปรับจากกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเป็นอัตรากำไรส่วนเกินเช่นกันส่วนเกินของความปลอดภัย การคำนวณหาส่วนเกินของความปลอดภัยสามารถคำนวณได้หลายรูปแบบ จำนวนหน่วยส่วนเกินของความปลอดภัย คำนวณหาได้จากจำนวนหน่วยที่ต้องการทราบ เช่น ถ้าต้องการทราบอนาคตก็นำจำนวนหน่วยขายที่คาดว่าที่คาดการณ์ว่าจะขายได้ ส่วนเกินของความปลอดภัย ส่วนเกินของความปลอดภัย สามารถคำนวณหาได้หลายลักษณะ จำนวนหน่วยส่วนเกินของความปลอดภัย หาได้จากจำนวนหน่วยที่คาดการณ์ลบด้วยจำนวนหน่วยณจุดคุ้มทุน ส่วนต่างที่ได้เป็นการบอกว่า ปริมาณการขายที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่ห่างจากจุดคุ้มทุนมากเพียงใด ถ้าต้องการทราบส่วนเกินความปลอดภัยในปัจจุบัน สามารถที่จะเปลี่ยนจำนวนหน่วยที่คาดการณ์เป็นจำนวนหน่วยขายที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้ และถ้าต้องการทราบส่วนเกินของความปลอดภัยที่ผ่านมาแล้วในอดีต สามารถเปลี่ยนจำนวนหน่วยที่คาดการณ์เป็นจำนวนหน่วยขายที่เกิดขึ้นในอดีต ลบด้วยหน่วยขายณจุดคุ้มทุนได้เช่นกัน จำนวนเงินส่วนเกินของความปลอดภัย เป็นการหา ส่วนเกินของความปลอดภัยที่เป็นบาท ดังนั้นข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบจึงต้องเป็นยอดขาย ในที่นี้ถ้าต้องการหาอนาคตสูตรจึงใช้ว่ายอดขายที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตลบด้วยยอดขายณจุดคุ้มทุน เช่นเดียวกันถ้าต้องการทราบอดีตก็จะใช้ยอดขายที่เกิดขึ้นในอดีต ลบด้วยยอดขายณจุดคุ้มทุนในอดีต และถ้าต้องการทราบส่วนเกินของความปลอดภัยในปัจจุบัน ก็สามารถใช้ยอดขายที่เกิดขึ้นณปัจจุบันลบด้วยยอดขายณ จุดคุ้มทุนที่เป็นปัจจุบันได้เช่นกัน อัตราส่วนเกินของความปลอดภัย อัตราส่วนเกินของความปลอดภัยสามารถหาได้ โดยนำหน่วยขายที่คาดการณ์ลบด้วยหน่วยขายที่จุดคุ้มทุน ส่วนต่างที่ได้ หารด้วยหน่วยขายที่คาดการณ์ ค่าคำตอบที่ได้คูณด้วยร้อย ก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากิจการมีส่วนเกินของความปลอดภัยอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ การหาอัตราส่วนเกินของความปลอดภัยสามารถที่จะใช้ข้อมูลของยอดขายได้เช่นกัน ส่วนเกินของความปลอดภัยเป็นการบอกระดับของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถ้ากิจการมีการดำเนินงานจริงที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าส่วนเกินของความปลอดภัยที่คำนวณได้ กิจการก็จะอยู่ในสถานการณ์ของความไม่ปลอดภัย เช่น ถ้าคำนวณได้ว่า อัตราส่วนเกินของความปลอดภัยควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหน่วยขายในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กิจการก็จะขาดทุน หรือถ้าคำนวณได้ว่า หน่วยส่วนเกินของความปลอดภัยเท่ากับ หนึ่งร้อย หน่วย แต่ปรากฏว่ากิจการมียอดขายที่ต่ำกว่าที่เกิดขึ้นจริง หนึ่งร้อย หน่วย กิจการก็อาจจะไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกัน การคำนวณหาจุดคุ้มทุนของผลิตภัณฑ์หลายชนิด ข้อสมมติฐานในการคำนวณหาจุดคุ้มทุนในกรณีที่กิจการมีมีผลิตภัณฑ์หลายชนิด จำเป็นจะต้องทราบส่วนผสมการขาย ซึ่งส่วนผสมการขายก็คือสัดส่วนของปริมาณการขายสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดที่กิจการมีอยู่นั่นเอง การคำนวณหาจุดคุ้มทุน ในกรณีที่กิจการมีผลิตภัณฑ์หลายชนิด จำเป็นจะต้องหากำไรส่วนเกินต่อหน่วยของกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กิจการมีอยู่ทั้งหมด กำไรส่วนเกินต่อหน่วยของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมหาได้จากราคาขายของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสม ลบด้วยต้นทุนผันแปรของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสม และถ้าเรานำข้อมูลของกำไรส่วนเกินต่อหน่วยของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสม ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลของราคาขายของกลุ่ม ก็จะทำให้ทราบถึงอัตรากำไรส่วนเกินของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมนั่นเอง ข้อมูลของกำไรส่วนเกินต่อหน่วยของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมที่ได้ เมื่อนำไปหารต้นทุนคงที่ร่วม ก็จะทำให้ทราบถึงจุดคุ้มทุนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมทั้งหมดที่กิจการจะต้องขาย ในการวิเคราะห์ต้นทุนปริมาณกำไรนั้น จำเป็นที่จะต้องมีข้อสมมติฐานประกอบการวิเคราะห์ด้วย หนึ่ง ราคาขายต่อหน่วย ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย และต้นทุนคงที่รวม ในรอบระยะเวลาที่วิเคราะห์จะต้องมีค่าคงที่ สอง ต้นทุนที่เกิดขึ้นจะต้องทำการจำแนกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร สาม ข้อมูลของยอดขายและต้นทุนต่างๆ ถ้านำมาแสดงในลักษณะที่เป็นแผนภาพ จะได้แผนภาพของเส้นกราฟ ยอดขาย และต้นทุนเป็นเส้นตรง สี่ ปริมาณการผลิตและปริมาณการขายมีจำนวนเท่ากัน กิจการไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในปริมาณสินค้าคงเหลือในระหว่างงวด ห้า ในสถานการณ์วิเคราะห์ซึ่งเป็นช่วงที่มีความหมายต่อการตัดสินใจนั้น ข้อมูลในการดำเนินงานจะต้องเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับระดับกิจกรรมที่ทำการวิเคราะห์ด้วย หก ช่วงที่มีความหมายของระดับกิจกรรมการดำเนินงานถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไป จะต้องทำการวิเคราะห์จัดประเภทต้นทุนเสียใหม่ เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์หาผลกระทบของจุดคุ้มทุนที่จะเกิดขึ้น เจ็ด ในกรณีที่กิจการมีผลิตภัณฑ์หลายชนิด ส่วนผสมการขายของสินค้าจะต้องมีค่าคงที่